สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ เมื่อโยเซฟอายุน้อยๆครับยังเป็นเด็กอยู่ พวกพี่ชายก็เรียกโยเซฟว่าไอ้คนช่างฝัน ครั้งแรกที่โยเซฟฝัน โยเซฟฝันว่าขณะที่พวกเขากำลัง มัดฟ่อนข้าวอยู่ในทุ่งนา ทันใดนั้นฟ่อนข้าวของโยเซฟก็ตั้งขึ้นตรง แต่ฟ่อนข้าวของพวกพี่ๆก็มาแวดล้อมโน้มลงคำนับ ฟ่อนข้าวของโยเซฟ เมื่อโยเซฟเล่าความฝันให้พวกพี่ๆฟัง พวกเขาก็โกรธมากครับแล้วก็บอกโยเซฟบอกว่า เจ้าจะปกครองพวกเราหรือ เจ้าจะครอบครองพวกเราหรือ พวกพี่ชายก็ ชิงชังเกลียดชังโยเซฟมากเพราะความฝันครับต่อมาโยเซฟก็ฝันอีกครับทีนี้ฝันบอกว่าเห็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และก็ดวงดาว11ดวงกำลังโน้มลงคำนับ ความฝัน นี้ก็หมายความว่าทั้งพ่อแม่และก็พวกพี่น้องของโยเซฟ จะมาโน้มตัวลงถึงดินคำนับโยเซฟวันหนึ่งขณะที่พวกพี่ชายของโยเซฟพากันไปเลี้ยงแพะแกะของบิดาที่เมืองเชเคม บิดาก็คือยาโคบเรียกโยเซฟบอกว่าไปดูพวกพี่ชายของเจ้า แล้วก็ฝูงสัตว์ซิว่าสบายดีกันหรือเปล่า แล้วกลับมาบอกพ่อเมื่อพวกพี่ชายเห็นโยเซฟแต่ไกล ขณะที่ยังเดินมาไม่ถึง พวกเขาก็คิดปองร้ายที่จะฆ่าโยเซฟ แล้วก็พูดกันบอกว่าดูนี่ไอ้คนช่างฝันกำลังมาแล้ว มาเถอะให้เราฆ่ามันเสีย ก็ทิ้งลงบ่อสักแห่งหนึ่ง แล้วพวกเราก็บอกพ่อว่าสัตว์ร้ายกัดกินมันเสียแล้ว เราจะดูว่าความฝันเหล่านั้นจะเป็นจริงได้อย่างไรยูดาห์จึงพูดกับพวกพี่น้องว่า หากเราฆ่าน้อง แล้วก็ซ่อนโลหิตไว้ จะไม่มีประโยชน์ ยังไงเขาก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเป็นน้องชายของเรา ขณะนั้นพ่อค้าชาวมีเดียนกำลังผ่านมา พวกเขาก็ฉุดโยเซฟขึ้นจากบ่อ ขายโยเซฟให้แก่พวกอิชมาเอล เป็นเงิน20แผ่น พวกอิชมาเอลก็พาโยเซฟไปยังประเทศอียิปต์ผู้เขียนเน้นบอกว่าพระยาเวห์ทรงอยู่กับโยเซฟ ท่านจึงประสบความสำเร็จ ท่านอยู่ในบ้านของคนอียิปต์ นายของท่านต่อมาภายหลังภรรยาของเจ้านายก็ใส่ร้ายโยเซฟ บอกว่าลวนลามเธอ ในที่สุดโยเซฟก็ถูกขังไว้ในคุกหลวง ผู้เขียนได้ย้ำบอกว่า พระยาเวห์ทรงอยู่กับโยเซฟ ทรงสำแดงความรักมั่นคงต่อท่าน ทรงให้พัสดีโปรดปรานท่าน พัสดีก็มอบนักโทษทั้งหมดในเรือนจำ ไว้ให้อยู่ในความดูแลของโยเซฟ การงาน ที่ท่านทำทุกอย่าง โยเซฟก็เป็นผู้ทำแทนพัสดีครับ ข้อ 27 บอกว่าพัสดีไม่ต้องดูการงานทุกอย่างที่โยเซฟดูแล เพราะพระยาเวห์ทรงอยู่กับโยเซฟ และพระยาเวห์ทรงทำให้สิ่งที่โยเซฟทำนั้นสำเร็จทุกประการ ก่อนถูกขังคุกโพธิฟาก็ไว้วางใจมอบทุกสิ่ง ให้อยู่ในความดูแลของโยเซฟ ตอนอยู่ในคุก พัสดีก็มอบนักโทษทั้งหมดในเรือนจำให้อยู่ในความดูแลของโยเซฟเช่นกันครับ โยเซฟถูกขายไปยังประเทศอียิปต์เมื่อตอนอายุ 17 ปี เหตุการณ์ในบทนี้บทที่ 40 โยเซฟมีอายุได้ 28 ปีครับ โยเซฟก็ติดคุกอยู่ประมาณ 2 ปี อยู่มาอีก 2 ปีเต็มฟาโรห์ทรงพระสุบิน ว่าทรงยืนอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำไนล์และก็บอกว่าเมื่อโยเซฟเข้าเฝ้ากษัตริย์ฟาโรห์แห่งอียิปต์ท่านมีอายุได้ 30 ปี ฉะนั้นโยเซฟก็จากบ้านมาอยู่ที่อียิปต์ณเวลานี้เป็นเวลาถึง 11 ปีแล้วครับเหตุการณ์ในบทที่ 40 เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคุกหลวงครับ นักโทษทุกคนคือข้าราชการระดับสูง ที่กระทำผิดต่อฟาโรห์ มีเพียงโยเซฟคนเดียวครับที่เป็นทาส เป็นคนต่างชาติ แต่ถูกขังร่วมกับนักโทษชั้นสูงเหล่านี้ครับ เพราะความฝันทำให้โยเซฟถูกขายไปยังอียิปต์ ขณะที่โยเซฟติดคุกอยู่ ก็มีคนฝันและก็เล่าความฝันให้โยเซฟฟังครับคือหนึ่งพนักงานเชิญถ้วยเสวยและพนักงานขนมของกษัตริย์อียิปต์ที่ถูกขังคุกอยู่ ต่างก็ฝันกันคนละเรื่อง เวลาเช้าพวกเขามาหาโยเซฟมีหน้าตาโศกเศร้า เพราะไม่รู้ว่าความฝันนั้นแปลว่าอะไร หัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวยก็เล่าความฝันให้โยเซฟฟัง เขาบอกว่าเขาฝันเห็นเถาองุ่นอยู่ตรงหน้าเขา เถาองุ่นมี3กิ่ง ขณะงอกใบอ่อนดอกตูมก็มีดอกบานออกมา และช่อก็กลายเป็นลูกองุ่นสุก ถ้วยของฟาโรห์อยู่ในมือของเรา เราก็เก็บลูกองุ่นนั้นบีบให้น้ำลงในถ้วยของฟาโรห์ และวางถ้วยน้ำองุ่นในพระหัตถ์ของฟาโรห์โยเซฟก็บอกข้าราชการคนนั้นว่าความหมายของความฝันก็คือ กิ่ง3กิ่งคือ3วัน ภายใน3วันฟาโรห์จะทรงยกศีรษะของท่านขึ้น และจะทรงคืนตำแหน่งของท่าน ท่านจะได้กลับเข้าไปรับราชการเหมือนเดิมโยเซฟหวังว่าท่านจะได้เป็นอิสระ และก็จะได้กลับบ้านไปที่คานาอันเพื่อไปหาคุณพ่อและครอบครัว โยเซฟก็บอกพนักงานเชิญถ้วยเสวยว่า เมื่อท่านมีสุขแล้วขอให้ระลึกถึงข้าพเจ้า และแสดงความเมตตาปราณีต่อข้าพเจ้า ช่วยทูลฟาโรห์ให้ข้าพเจ้าได้ออกจากคุกนี้ เพราะข้าพเจ้าถูกลักพามาจริงๆจากดินแดนฮิบรู และที่นี่ก็เหมือนกันข้าพเจ้าก็ไม่ได้ทำผิดอะไรที่เขาเอาข้าพเจ้ามาขังคุกใต้ดินแห่งนี้เมื่อพนักงานขนมเห็นว่าคำอธิบายความฝันนั้นดี ก็จึงเล่าความฝันของตัวเองให้โยเซฟฟังด้วยว่า เขาเห็นกระจาดขนม3ใบตั้งอยู่บนศีรษะของเขา ในกระจาดบนสุดนั้นมีขนมสารพัด ที่พนักงานขนม ทำสำหรับฟาโรห์ และมีนกมากินของในกระจาดที่ตั้งอยู่บนศีรษะเรา โยเซฟก็ตอบว่า กระจาด3ใบก็คือ3วัน ภายใน3วันกษัตริย์ฟาโรห์จะยกศีรษะของท่านขึ้นให้พ้นตัว และแขวนท่านไว้ที่เสา ฝูงนกก็จะมากินเนื้อของท่าน เมื่อถึงวันที่3ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของฟาโรห์ พระองค์ก็ทรงจัดเลี้ยงข้าราชการทั้งปวงของพระองค์ และก็ทรงปล่อยหัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวย และหัวหน้าพนักงานขนมมาอยู่ท่ามกลางพวกข้าราชการ พระองค์ทรงคืนตำแหน่งหัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวย เขาก็กลับ รับราชการเช่นดังเดิม ส่วนหัวหน้าพนักงานขนมนั้นให้แขวนคอเสีย ดังที่โยเซฟอธิบายแก่พวกเขาครับพนักงานทั้งสองคนถูกรื้อคดี ในที่นี้ คำว่ายกศีรษะของท่าน โดยทั่วไปหมายถึงการมีโชคแต่ในตอนนี้อาจเป็นการเล่นคำ การยกศีรษะขึ้น ของพนักงานขนมก็คือการถูกตัดศีรษะ และพนักงานถวาย น้ำเสวยแล้วก็ได้รับการอภัยโทษก็คือยกศีรษะขึ้นครับ โยเซฟไม่เพียงแต่เป็นคนช่างฝันครับ แต่เขาสามารถอธิบายความฝันของผู้อื่นได้ด้วยครับ ชาวอียิปต์เชื่อว่าความฝันบอกให้พวกเขารู้ถึงเหตุการณ์ในอนาคตครับยาโคบคาดหวังว่าพนักงานเชิญถ้วยเสวยจะทูลฟาโรห์เรื่องที่โยเซฟขอร้องแต่ผู้เขียนบอกว่าแต่หัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวยนั้น ไม่ได้นึกถึงโยเซฟกลับลืมเขาเสีย แล้วเรื่องราวอนาคตของโยเซฟจะดำเนินต่อไปอย่างไร พบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ